สืบเนื่องกรณีเด็กผู้หญิงอายุ 14 ท่านผู้ชมฮะนักเรียนชั้นม.2 ที่พัทลุงจำได้ใช่ไหม โรงเรียน ผมต้องใช้คำว่ายังไง เพื่อน3คน หลอกไปที่หลังโรงยิมแล้วก็กระชากเธอเข้าไปในห้องน้ำ มีรุ่นพี่อายุ 17 ปี เป็นนักเรียนชั้นม.4 ล่วงละเมิดทางเพศ โดยเพื่อน2คนล็อก ซ้ายขวาอีกคนหนึ่งปิดหน้า และให้เพื่อนรุ่นพี่ผู้ชาย
ก็ทำ
ข่มขืน
ค่ะ
จนเสร็จ จากนั้นก็มีการข่มขู่และรุ่นพี่ผู้ชายว่าอย่าไปบอกใครไม่อย่างนั้น จะประจานและจะเอาให้ตาย สุดท้ายไปมีปัญหากับเพื่อนหญิง3คน
ทะเลาะ
เพื่อนหญิง3คนเลยไปบอก ล้อ
อืม
ว่าถูกทำโน่นทำนี่เครียดจะฆ่าตัวตาย ติดต่อไปหาแม่ตอนแรกไม่บอกว่าเป็นอะไรสุดท้ายมายอมรับกับแม่เมื่อแม่มารับกลับบ้านว่าเกือบจะฆ่าตัวตาย เพราะถูกกระทำแบบนี้
อืม
วันที่ไปแจ้งความ ท่านผู้ชม ผู้อำนวยการโรงเรียน ไปด้วย ตามไป
ค่ะ
หลังจากรู้ไปแจ้งความ ขอไกล่เกลี่ย ให้เด็กอายุ 17 ปี ขอไกล่เกลี่ย เพื่อจะไม่ให้เกิดเรื่องต่อ ท่านผู้ชม การกระทำกับเด็กมันไม่ใช่เหมือนอายุเกิน 18 มันยอมความไม่ได้ แม้กระทั่งผู้กระทำจะเป็นเยาวชนก็ตามที เมื่อวานนี้ปลัดกระทรวงศึกษาสั่งการให้ศึกษาธิการจังหวัดพัทลุง คุณพันเทพสุวรรณขันธ์ลงพื้นที่โรงเรียนแห่งนี้ เป็นโรงเรียนสงเคราะห์เด็กกินนอนที่ประสบปัญหาเรื่องฐานะยากจน ท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ปรากฏว่าประชุมกับผอ.กับครูที่ปรึกษาประมาณสัก1 ชั่วโมงกว่าแล้วออกมาบอกว่ายังไง
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่ว่าจะผู้เสียหายโรงเรียนหรือผู้กระทำ
ฟังอีกทีอะไรนะ
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายโรงเรียนหรือผู้ถูกกระทำค่ะศึกษาธิการจังหวัดบอก
ไอ้นี่มันเป็นเรื่องที่ต้องให้ความเป็นธรรมโรงเรียนตรงไหน แล้วผู้เสียหายก็เป็นเด็กผู้หญิงเนี่ย
แต่ท่านศึกษาธิการจังหวัดพัทลุงท่านยืนยันอย่างนั้นนะคะคุณพันเทพสุวรรณขันธ์ท่านบอกว่าเด็กหญิงผู้เสียหายเป็นเยาวชนก็จริงแต่ผู้ก่อเหตุก็เป็นเยาวชนเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนท่านว่าอย่างนี้
ไปดูห้องน้ำ ก็เห็นร่องรอยว่ามันเก่าตรงไหนยังไงใช่ไหม
ประตูห้องน้ำมันพังเสียหายนะคะศึกษาธิการจังหวัดท่านนี้ก็เลยบอกว่ามันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เด็กถูกลากเข้าไปย่ำยีหลังเกิดเหตุโรงเรียนก็เปลี่ยนประตูห้องน้ำแล้วค่ะ
ดูแล้วข้อมูลก็ถือว่าเป็นส่วนของข้อเท็จจริงส่วนหนึ่งว่ามีการกระทำจริงโดยปลายทาง เราไม่สามารถที่จะผลักเด็กออกได้เลยโดยเฉพาะโรงเรียนที่นี่คือโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เนี่ยเป็นโรงเรียนที่ต้องรับเด็กกรณีพิเศษอยู่แล้ว ความผิดก็ต้องว่าไปตามความผิดแต่การเยียวยาหรือดูแลเนี่ยมันก็ต้องดูแลในภาพของการดูแลตรงนี้ก็คือต้องดูแลทั้งสองฝ่ายก็ถือเป็นเยาวชนนี่คือภารกิจหน้าที่ที่ต้องดูแลที่ทำอย่างไรเกิดมาตรการของความปลอดภัยแล้วก็ต้องมาดูถึงระยะยาวต่อไปว่าเราจะดูแลทั้งสองฝ่ายนั้นอย่างไรด้วยนะครับในหน้าที่ของกระทรวงศึกษาทางโรงเรียนเนี่ย ก็ยังอยากจะให้ดูแลหมายถึงว่ายังรับภาระหน้าที่ที่จะดูแลตรงนี้แล้วก็ ให้ความเป็นธรรมหมายถึงว่าพร้อมที่จะรับผิดชอบเบื้องต้นของทางโรงเรียนนะว่าไปตามกฎหมาย แต่ว่าสถานที่เรียนสำหรับเด็กให้มีที่เรียนให้เรียนรู้ได้อย่างปลอดภัยต่อไปยังไง
ท่านศึกษาธิการจังหวัดท่านไม่ได้สอบสวนเรื่องที่โรงเรียนพยายามจะไกล่เกลี่ยเหรอ
คุณแม่บอกเลยว่ามีการวางเงินเป็นหลักแสนนะคะแล้วก็เหมือนกับพยายามจะให้นักการเมืองท้องถิ่นมาช่วยไกล่เกลี่ยด้วย
นั่น เข้าใจเลยนะ ผู้กระทำก็เป็นเยาวชน
ค่ะ
ผู้ถูกกระทำผู้เสียหายก็เป็นเยาวชนจะต้องมีการดูแลเยียวยา แต่มันก็แปล